ยุวกาชาดเป็นส่วนหนึ่งของสภากาชาดไทยและเป็นกำลังสำคัญของสภากาชาดจำเป็นที่สมาชิกยุวกาชาดทุกคนจะต้องให้การสนับสนุนอย่างแท้จริงขอให้เธอกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน ใครประดับเข็มเสร็จแล้วยืนตรงรอเพื่อนนะคะ ขวา หัน กลับเข้าที่เลยค่ะ ขวา หัน ขวา หัน
มีบางงานที่มันติดอยู่
แถว สมาชิกยุวกาชาดทุกคนนะคะ เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและบ่งบอกถึง ความพร้อมเพรียงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะร่วมร้องเพลงมาร์ชยุวกาชาดพร้อมกันสองเที่ยวค่ะ
เรา ยุวกาชาดพวกเราไม่อาจตนเป็นคนทั่วไป ไม่รังเกียจเกียรติฉันพวกเรานั้นคนไทยแต่เป็นใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่อาจตนเป็นคนทั่วไป ไม่รังเกียจเกียรติฉันพวกเรานั้นคนไทยแต่เป็นใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน
และขอเชิญรับชมการแสดงของยุวกาชาดมสอง สองชุดด้วยกัน
ท่านรองผู้ว่าการ ท่านผู้นำยุวชาติ สมาชิกยุวชาติมหนึ่ง และมสองมสาม โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน ที่น่ารักทุกคนครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมและก็แสดงความยินดีกับสมาชิกยุวกาชาด ทุกระดับนะครับ เท่าที่ผ่านๆมานะครับทุกกิจกรรม ถ้าสมาชิกยุวกาชาดจัดนั้น มองดูแล้วน่ามองก็เป็นกิจกรรมที่กระทัดรัด แล้วก็เหมาะสมกับเวลา นะครับก็ น่าจะยกคุณงามความดีให้กับ สมาชิกยุวกาชาดและก็ผู้นำทุกคนนะครับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นั้น ก็คงต้องการเพื่อให้เราทุกคนเป็นคนดีนะครับที่จริงคำปฏิญาณสามข้อ ถ้าทุกคนใช้ ครูคิดว่าอยู่โรงเรียนอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็โรงเรียนก็จะ น่าอยู่แล้วก็สวยงาม
แต่คนช้าบอกว่าช้าแล้วเดี๋ยวแป้งมันก็หมดไม่ถึงเรา
แป้งอะแบ่งๆเพื่อนนะให้เพื่อนทำกิจกรรมบ้าง
เอาเพื่อ